ความยาวเราเอาออกไม่เยอะประมาณนิดนึง
ได้
ปรับฐานให้เขา smooth เท่ากันก่อน แล้วก็ layer กิ่งจะเริ่มจากตรงนี้ลงมาเลย
ได้ค่ะ
วันนี้เราจะอารมณ์เหมือน butterfly ให้เหมาะกับสีผม แล้วก็ให้รับกับรูปหน้ามากขึ้น ส่วน side bang ตรงเนี้ยกิ่งจะให้เป็นประมาณเนี้ยเป็นประมาณปิดกรามนิดนึง เพราะว่ามีคางที่สวยอยู่แล้ว รูปหน้าจะได้แบบปรับรูปหน้าประมาณนี้
โอเค
นะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็จะไม่ดูบางเกินไปก็ยังมีความเป็น volume อยู่
อ่าฮะ
แต่ volume ในที่นี้ก็จะเป็นสไลด์เลเยอร์ลงไปเยอะๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
โอเค
เป็นไงบ้างคะ
สวยเลย
ประมาณ
พอตัดเป็น layer แล้วมันแบบเห็นสีชัดขึ้นเนาะ
ใช่
สวยเลย ชอบนะคะ ชอบค่ะ
เวลาเซตเองที่บ้านก็งุมเข้าอย่างเดียวเลย
โอเค
อันนี้ปัดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะตัด layer ให้ได้ทั้งสองฝั่งเสยได้อะไรได้หมดเลย
โอเคได้